สวัสดีค่ะ ราศีธนูหรือลัคนาธนู สำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาทำนายดวงความรักให้กับคุณค่ะ ประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมนะคะสำหรับการอ่านไพ่ค่ะจะแบ่งเป็นสองช่วงค่ะ ช่วงแรกสำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็ช่วงหลังนะคะสำหรับคนโสดค่ะ มาเริ่มต้นอัปเดตกันเลยนะคะ สำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ราศีธนูค่ะ เปิดไพ่พลังงานตัวตนหลักของเจ้าชะตาค่ะ ช่วงนี้ in love เป็นพิเศษเลยนะคะ โลกสีชมพูแต่ว่าความรักอารมณ์เหมือนเจ็ดวันเจ็ดอย่างเลยค่ะ ใครที่ทะเลาะกันมีโอกาสกลับมาคืนดีกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเจ้าชะตาช่วงนี้มีเสน่ห์ด้วยเพราะฉะนั้นนะคะ ระมัดระวังบริหารเสน่ห์ของตัวเองให้ดีด้วยนะคะ ถ้าใครที่มีคู่อยู่แล้วก็อาจจะไม่มีสิทธิ์อะค่ะ แต่ถ้าหากว่าใครที่ความสัมพันธ์ที่ อ่า ไม่เป็นดั่งหวังอะนะคะ ก็ถือว่าคุณก็มีโอกาสใหม่อะค่ะ ก็จะมีคนเข้ามาเยียวยาหัวใจของคุณนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครที่ทะเลาะกันนะคะ เพิ่งอกหักรักคุดนะคะ ก็สุดท้ายก็ตามตื้อตามง้อกันนะคะ แล้วก็คืนดีกัน ความสัมพันธ์เป็นอยู่แบบนี้ค่ะ แต่ว่าตัวคุณเองอะก็อยากที่จะพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ที่มองเห็นอนาคตนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงที่มั่นคงนะคะ ช่วงนี้อาจจะนึกถึงการอยากจะเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าความรู้สึกเหมือนมันไม่ไปด้วยอะค่ะ เอ่อ บางท่านอาจจะรู้สึกก็ดีนะ แต่ว่าทำไมถึงยิ่งนานๆไปฉันเริ่ม ฉันเริ่มอยากอยู่กับตัวเองอะค่ะ ฉันอยากจะเปลี่ยนแปลงจากความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ เริ่มอยากจะเปลี่ยนใจตัวเองอะค่ะ ความสัมพันธ์น่ะแม่หมอรู้สึกว่าเป็นอารมณ์เหมือนรักๆเลิกๆอะนะคะ แต่สุดท้ายก็กลับมาคืนดีกัน ความรักความสัมพันธ์อารมณ์เหมือนเจ็ดวันเจ็ดอย่างเลย มันมาถึงจุดอิ่มตัวว่าเราจะไปในทิศทางไหนอะค่ะ การที่เรา เริ่มชินชากับอารมณ์ เราก็เริ่มมีเหตุผลนะคะ การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้น เริ่มรู้สึกเหมือนอยู่ตัวค่ะ อยู่ได้ด้วยตัวเอง เคยชินแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกเบื่อคน คนรัก เบื่อความรักก็ได้นะคะ ช่วงนี้ หรือบางท่านนะคะ อาจจะ คิดอยากไปบวชก็ได้นะคะ ช่วงนี้อยากถือศีลกินเจเป็นพิเศษ หรือว่าอยากจะแบบ พึ่งพาธรรมะ อยากไปเที่ยวสถานที่โบราณ หรือว่าอยากกลับไปบ้านเก่าบ้านเกิด คิดถึงคุณพ่อคุณแม่อย่างนี้ได้ด้วยนะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะ สายมูพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วยค่ะ เพราะว่าพระสังฆราชเข้ามา แม่หมอรู้สึกว่ามันมีอาการเบื่อๆอยากๆอะนะคะ มาดูกันดีกว่าว่าความรู้สึกนึกคิดของอ่าคนรักของราศีธนูนะคะ จะเป็นไงบ้างคะ เปิดไพ่พลังงานตัวตนหลักของคนรักนะคะ สายเปย์นะคะ อาจจะเป็นคนใจดีหรือว่าใช้เงินเป็นนะ อันนี้ไม่ใช่ใช้เงินเก่ง เพราะว่าเขามีตราชั่งอะค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเขาจะจับจ่ายทำอะไรเขาจะต้องคิดแล้วก็มีเหตุผลนั่นเองอะค่ะนะคะ พอดีพอเพียงพอใจแล้วก็ทุกอย่างที่ลงลงทุนลงแรงลงไปเนี่ยนะคะ มันต้องมีมันต้องมีตราชั่ง ความหมายก็คือ นอกจากความรักแล้วเนี่ยนะคะ เขาเป็นคนที่เหมือนเสมอต้นเสมอปลายนะคะ การใช้จ่ายก็ไม่ใช่แบบฟุ่มเฟือยสายเปย์แต่ว่าเป็นคนที่แบบให้แล้วก็มีเหตุผลที่จะให้อย่างเงี้ยค่ะนะคะ ไม่ไม่เกินไปอย่างเงี้ยตราชั่งอะนะคะ แล้วก็ยังหมายถึงเขาอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเงินผู้บริหารบัญชีนะคะ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่แบบสายบุญไปเลยใจดีอะค่ะนะคะ ชอบช่วยเหลือชอบแบ่งปันอย่างงี้ได้ด้วย เป็นผู้ให้ยิ่งให้แล้วยิ่งได้รับอะค่ะ เราอาจจะโต้เถียงในเรื่องของการที่แบบไม่ ทำให้เรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะอ่า ให้มีเรื่องขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือด้วยการที่เขาอาจจะไม่มีเวลานะคะทำหลายสิ่งหลายอย่างมากจนเกินไปอะค่ะ แต่เขาก็บอกว่าเขาก็ดูแลหรือว่าเอาใจใส่คุณนะคะ ที่มันเป็นตราชั่งก็คือทำหน้าที่ได้อย่างดีแล้วอะค่ะ ซึ่งนั่นมันอาจจะไม่ดีพอสำหรับคุณอาจจะทำให้คุณน้อยใจก็ได้นะคะ ก็เกิดความเข้าใจผิดหลายๆอย่างเลยค่ะ ก็อาจจะมีการประชดประชันกันเหมือนกับว่าก็ไปเลือกคนใหม่สิเริ่มต้นใหม่สินั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่พอหายไปก็เป็นห่วงเป็นใยกันนะคะก็ความสัมพันธ์ก็เป็นอยู่แบบนี้นะคะรักๆเลิกๆแต่ก็ตัดกันไม่ขาดอะค่ะ อาจจะมีเรื่องของการเงินหรือการเป็นผู้ให้ที่ต้องการได้รับตอบแทนกลับมาหรือว่ามากกว่าเดิมอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะต้องการความเอาใจใส่ได้ด้วย ทีนี้ค่ะมาดูกันดีกว่าว่าครึ่งเดือนหลังนะคะของเดือนมกราคมค่ะแนวโน้มความสัมพันธ์ของราศีธนูกับคนรักนะคะจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ก็ตัดกันไม่ขาดนะคะ แต่ก็เป็นเหมือนเดิมอะค่ะ พอไม่มีกันก็คิดถึงกันอยู่ใกล้กันก็ทะเลาะกันนะคะเบื่อเบื่ออยากอยากเหมือนที่แม่หมอบอกเลยนะคะช่วงนี้ ก็เริ่มต้นใหม่หลายครั้งนะคะคืนดีกันก็หลายครั้งช่วงนี้เจ้าชะตาค่ะมีเสน่ห์ด้วยนะคะ อาจจะแบบคืออยากจะเริ่มต้นใหม่คือเบื่อความรักครั้งเก่าแล้วอะเพราะว่า คือสำหรับบางกรณีจริงๆนะก็คือกรณีแรกคือทะเลาะกันก็กลับมาคืนดีกันเริ่มต้นใหม่กันแต่วนอยู่ในลูปเดิมแต่บางท่านรู้สึกว่าอยากจะออกมาจากลูปเดิมนะคะก็จะมีการเริ่มต้นใหม่มีคนใหม่เข้ามาซึ่งอาจจะดีกว่าเดิมนั่นเองอะค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ตัดกันไม่ขาดนะคะ รักๆเลิกๆนั่นเองค่ะ ขอคำแนะนำจากไพ่ด้วยนะคะ ลองเปลี่ยนแปลงมุมมองของตัวเองดูบ้างค่ะ กล้าที่จะ อ่า เป็นตัวของตัวเองนะคะ กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงค่ะ โอกาสมาอยู่ตรงหน้าค่ะ ความโชคดีนะคะ หลายๆอย่างที่ติดขัดอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ มัดขาแล้วห้อยหัว คำว่ามัดขาการไม่เป็นอิสระ ผูกมัดด้วยพันธะภาระหน้าที่คำมั่นสัญญาหรือใดๆก็ตามนะคะ การกลัวที่จะเปลี่ยนแปลงอะค่ะ ถ้าเราไม่ก้าวไปข้างหน้ามันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง Wheel of Fortune มาแล้ว แม่หมอรู้สึกว่ามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงที่มัน อมองเห็นอนาคตอะ ออกมาจากสิ่งดั้งเดิมแล้วเริ่มต้นใหม่อะค่ะ เป็นเหมือนการเดินทางของหัวใจครั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ ก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับราศีธนูด้วยค่ะ สวัสดีค่ะคนโสดราศีธนูนะคะ มาเริ่มต้นอัปเดตแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณกันเลยค่ะ ไพ่พลังงานหลักของเจ้าชะตาช่วงนี้ค่อนข้างที่จะคิดเยอะนะคะ ย้ำคิดย้ำทำหรือว่าขี้ระแวงขี้กังวลอย่างเงี้ยค่ะ ขี้บ่นได้ด้วยนะคะ ก็อย่าให้ความคิดตัดสินตัวเองหรือแม้กระทั่งคำพูดของผู้อื่นนะคะ แล้วก็อยู่กับความจริงด้วยอะค่ะ การใช้เหตุผลนะคะ ไพ่ The Moon ก็คืออะไรที่สลัวไม่ได้สว่างแล้วก็ไม่ได้มืดอะค่ะ ก็คือเรากำลังอยู่ในก้ำกึ่งระหว่างสองทางเลือกที่เป็นความจริงแล้วความกลัว ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองนะคะ แล้วก็อยู่กับความจริงด้วย เจ้าชะตาอาจจะเป็น นักเดินทาง นักท่องเที่ยว ทำงานที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะ หรือไม่ช่วงนี้ระมัดระวังเรื่องของการหลงทิศหลงทาง การเที่ยวในสถานที่อโคจร หรือว่าการแบบไม่ผูกมัดไม่ยึดติดไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ทิศทางของชีวิตอะค่ะ ไม่แน่ไม่นอนอย่างเงี้ยนะคะ บางท่านนะคะ อาจจะต้องพบเจอกับสถานการณ์ที่ค่อนข้างเครียดกังวลใจก็ได้ด้วยนะคะ การไปตกหลุมรักเพื่อนผู้ร่วมงาน การบังเอิญมาเจอกันนะ ที่ไม่อยากเจอก็ต้องเจออย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าจะต้องแบบ คืออยากเจอแต่ก็ต้องพยายามถอยออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็น อารมณ์ที่เหมือนกล้าๆกลัวๆความไม่มั่นใจ การเอ่อปากไม่ตรงกับใจอะไรอย่างเงี้ย ต้องฝืนความรู้สึกของตัวเองอะค่ะ ไม่ว่าเราจะไปตกหลุมรักเขา เขามาตกหลุมรักเรา ไม่อยากเจอก็ต้องเจอ อ่า หรือการที่ต้องบังคับใจของตัวเองไม่ให้เจอ ไม่ให้แบบรู้สึกดีไปกว่านี้ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ช่วงนี้ค่ะ ไม่เป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ มั่นใจในตัวเองแล้วก็อยู่กับความจริงค่ะ ใช้เหตุผลนำทางเยอะๆนะคะ มาดูกันค่ะว่าครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนโสดราศีธนูนะคะ จะเป็นไงบ้างคะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมคะ ความเป็นผู้นำต้องนำมาใช้นะคะ เรื่องของหัวใจพักไว้ก่อนค่ะ หรือบางอย่างอะค่ะที่เรารู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่ากับความพยายามนะคะ ก็ต้อง ก็ต้องตัดใจอะค่ะนะคะ มัน อ่า มันจะมีเรื่องของการปิดกั้น การบล็อก หรือว่าการปิดใจของตัวเองเกิดขึ้นอะนะคะ ความสัมพันธ์ที่เป็นไปไม่ได้อะค่ะ ก็ต้องยุติลง การใช้เหตุผลนำทางกันเป็นผู้ใหญ่อะค่ะ มองถึงอนาคตการไกลด้วย อดีตผ่านมาแล้วให้ผ่านไปนะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่แบบที่เป็นผู้ใหญ่ที่มีเหตุผลมากกว่านี้ค่ะ อาจจะมีคนเก่านะคะ พ่อม่ายแม่ม่าย หรือว่าอาจจะเป็นรักทางไกล การเดินทางไกลอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนผู้ร่วมงานอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าเข้ามาแล้วอาจจะมีงานเข้าอะ อยู่กับตัวเองแล้วสงบสบายใจมากกว่า คนโสดพักเรื่องของหัวใจไว้ก่อนนะคะ หยุดนิ่งในการกระทำอะค่ะ เพื่อทบทวนแล้วก็เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นในการตัดสินใจ แล้วก็การเริ่มต้นใหม่ที่มั่นคงและก็จริงจังค่ะ ขอคำแนะนำจากไพ่ด้วยนะคะ ลองหาคำปรึกษานะคะ ขอคำแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่า เอ่อ จากสังคมก็ได้ค่ะ ใครสักคนหนึ่งที่ไม่เกี่ยวข้องใดๆกับคุณเลยนะคะ นั่นแหละค่ะ คุณถึงจะได้รับคำแนะนำหรือเป็นที่ปรึกษาที่ดีนะคะ จากผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้ค่ะ ทำในสิ่งที่ถูกต้องด้วยเหตุผลที่ถูกต้อง ลองเปรียบเทียบระหว่างสิ่งดั้งเดิมกับสิ่งใหม่ดูนะคะ ว่าสิ่งไหนอะค่ะ มัน มัน เอ่อ เหมาะสมและคู่ควรที่สุดกับคุณอะนะคะ มันดีสำหรับคุณนะคะ ก็ จะมี คือถ้าเราต้องการใครสักคนหนึ่งที่เป็น partner แล้วก็ไว้ใจได้ ตัวเราก็ต้องเป็นแบบนั้นด้วยอะค่ะ เลิกสับสนกับตัวเองได้แล้วนะคะ แล้วก็ ตั้งใจค่ะ ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิตหน้าที่การงาน แล้วก็เรื่องของหัวใจด้วยนะคะ แล้วความรักดีๆจะตามมาค่ะ เพราะว่าไพ่กำลังจะบอกว่าคุณกำลังจะเจอกับคนที่ เอ่อ ผู้ใหญ่อาจจะแนะนำก็ได้นะคะ เขาเป็นผู้ใหญ่ที่อบอุ่นใจดีมีเหตุผลนะคะ เป็นคนที่มีอนาคตหรือว่าเป็นรักทางไกล หรือว่าเป็นคนที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่กว่าตัวเองก็ได้ ถ้าเขาอายุน้อยกว่าคุณอย่างเงี้ยนะคะ หรือไม่ก็ จากที่ปรึกษาค่ะ กลายมาพัฒนามาเป็น partner เป็นเพื่อนที่ดี แล้วก็ค่อยๆเติบโตเรียนรู้มาเป็นคนที่รู้ใจแบบนี้ได้ด้วยนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับราศีธนูคนโสดด้วยค่ะ ขอให้คุณสมหวังในความรักนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ